โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมันอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็มีประกาศมาจากทาง Dream League นะครับผมนะ ประกาศก็เขาบอกว่าเกมนะครับผมไม่ได้สร้างเพื่อเอ่อให้เด็กนะครับผมให้เด็กแบบอายุน้อยเล่นนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเด็กอายุน้อยนะครับผมก็ให้ผู้ปกครองแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เขาจะให้ยืนยันอายุนะครับผมเดี๋ยวผมก็ใครอายุน้อยกว่า สิบหก ปีก็กดกดเอ่อตามทางซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ใครที่อยู่ระหว่าง สิบหก สิบเจ็ด นะครับก็กดตรงกลางนะแล้วก็ส่วนใครที่อายุมากกว่า สิบแปด นะครับผมก็ให้กดขวามือนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดขวามือนะฮะโอเคจากนั้นก็เขาจะบอกว่ามีเงื่อนไขอะไรนะครับผมใครจะกดอ่านก็กดนะแต่ผมไม่กดนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดโอเคไปนะครับผมโอเคประมาณนี้นะก็ประกาศคร่าวๆน่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยนะครับผมนะอะไรต่างๆนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเอ่อแมตช์ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งดูตัวผู้เล่นก่อนวะผมว่าจะเปลี่ยนแผนมาทุกคนเพราะว่าผมไม่ชนะใครเลยนะช่วงนี้นะฟอร์มตกจัดเลยโอเคเดี๋ยวผมจะเอ่อใช้แผนไหนดี สี่สี่สอง หรือเปล่าอืมเอาเป็น สี่สี่สาม เอ้ย สี่สามสาม ดีกว่าทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ สี่สามสาม แล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวผู้เล่นขอเปลี่ยนนิดนึงมาเน่มาเซคิโอเอาเซคิโอเป็นหน้าเป้าแล้วก็เออน่าจะประมาณนี้ได้อยู่นะทุกคนเพราะว่าเรามีตัวความเร็วริมเส้นอยู่นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้น่าจะก๊อตแล้วแหละทีมเราโอเคท่านผู้ชมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็นะครับผมฝากเพจของผมด้วยนะครับเพจ Bobby dot com นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมเพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามมาด้วยนะครับผมอนาคตอาจจะมีการสตรีมเกม Dream League แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มทีมกันเลยดีกว่านะครับมา โอ้โห แมตช์สองหลังสุดนะครับผม เฮ้ย สองหลังเลยล่ะ สองนัดหลังสุดนะครับผมก็แพ้รวดเลยนะทุกคน โอ้โห แล้วแมตช์นี้ เจอการ์ดดำครับผม เกือบทั้งทีม มีตัวแปดสิบอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่า โอ้โห โดนะ เกือบแล้ว เกือบ เกือบการ์ดดำแล้ว อีกนิดเดียวนะครับผม โด ครับ เจองานหยาบแล้วทุกคน มาเริ่มเกม จัดไปครับ เราไม่เคยกลัวอยู่แล้ว มาในระบบ สี่สามสาม ครับ เปลี่ยนระบบบ้าง จังหวะนี้ อ้าว มาเน่ แล้วจังหวะนี้ อื้อหือ เอาแล้วโล่งเลยกลาง เออ ไปส่งไป ส่งไปใกล้ๆ ส่งไปเพื่อน เออดี จังหวะนี้ จังหวะนี้มี กุนเอาเกล แล้วยิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากเซคิโอ อัลเกโรครับ โอ้โห ลูกนี้นี่ครับ แม่แบบไม่ได้ลงสนามมานานแล้วนะ กุลนะ ผมไม่ได้ค่อยเอาลงนะทุกคน เอาแล้วผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ แผนใหม่ แผนใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเค สวย กลางมี โอเค ค่อยๆต่อบอลไป สวยจังหวะนี้ ชิป อื้อหือ ยัง เอาแล้ว โด ตรงกลาง สวย เนย์มาร์ โอ้โห นัดที่แล้วนี่ เนย์มาร์วุ่นมาก โดนไปสองเม็ดจากเนย์มาร์เลย หาจังหวะนี้ มีชิปครับหัว โห หยุดวิ่งไปก่อน ครับ ขึ้นโกไป เปิดยาวขึ้นหน้ามา เอาเลยครับ บอลมาอยู่ที่เนย์มาร์ เราต้องประคองครับกองหลัง ประคองก่อน ประคองก่อน สวย ดี ไปครับ อื้อหือ ติด ติดบล็อก ยังได้อยู่ ได้อยู่ คือหลังไป อื้อหือ เร็วอ่ะ โอเค โอเค เราไม่ต้องรีบนะครับผม ค่อยๆต่อบอลไปนะ นี่ครับ เราประคองกองหลังไป โอเค มันแย่งให้เอง สวย โอเคครับ เปิดขึ้นหน้ามา เป็นเนย์มาร์ครับ เอาแล้วจังหวะนี้ ส่งต่อให้เซคิโอ โอ้โห คุณลูกนี้ไม่ถึง จังหวะนี้มา ประคองไว้ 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 เอาแล้วยิงเลยครับ โอ้โห โด แม่เจาะไม่เข้าก็ต้องลองยิงไกลดูฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เขายังวันได้แยะ เออ ไปเพื่อน สวย โอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ อ้าว เจอคนไทยเหมือนกันนะเนี่ย ผมลืมดูนะ คุณอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามีตัวเจเอาผมเรียกคุณเจแล้วกันนะทุกคน เอาแล้วจังหวะนี้ยังได้โอ้โหโดน เมสซี่ เนย์มาร์ ไลน์สเตอร์ลิงครับ สเตอร์ลิงจังหวะนี้ เจาะยากนะบอกเลย เจาะยากเจาะยากเอ้ยมาแล้วโอ้แทงมาตรงกลาง เปิดเคียวมาก่อน จังหวะนี้มีโว่งมีโล่งเอาแล้วจังหวะนี้ครับ แกเรตเบล แกเรตโอ้โหโดนเบียดโดนแซะ แต่ไม่เป็นไรครับ เป็นบอลสวนกลับของคุณเจ บอลอยู่ที่เรเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหนึกว่าจะเสียบคานไปแล้วครับ แม่ดูจังหวะยิงลูกนี้ไม่ให้ดูเลย ครับเปิดยาวขึ้นหน้าไปมองต่อมาให้ทางด้านแกเรตเบลได้เข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้เป็นลูกที่สองของทีมครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับจากแกเรตเบล โอ้โหลูกนี้มงต่อมาแล้วใช้ความเร็วกระชากเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงโล่งๆเลยครับลูกนี้ เอาอะไรครับผมโอ้โหแล้วมีอาการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าเนี่ยครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมดูนักเตะ เดี๋ยวเปลี่ยนกองกลางมาดีกว่าทุกคน รู้สึกว่าเควินเดอบรอยจะไม่ฟิตละ โอ้ยเอา โอเคสามสองหนึ่งปึ๊บโอเคทันครับผม เปลี่ยนสองตัวนะครับแต่เขาเปลี่ยนสามไปเลยโอ้ผมเปลี่ยนโรดี้ลงมาเสริมเกมรับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโรดิเกสมาริมเส้น อ่าตรงนี้ เอาละครับคอสตา มาครับมาเน่ ขึ้นมา สวยเอาละครับเป็นบอลสวนบ้าง เปิดยาวขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ชิปให้ความเร็วโอ้โหไม่สู้กองหลังเลยครับ กองหลังเขาเร็วมาก ช่วงนี้บอลเอ็มบัปเป้คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโด บอลที่มาเน่ครับ เราประคองไปครับเราประคองไป ประคองไปประคองไป เออเอ้ยเอาแล้วครับมาเน่หลุดมา มาเน่โอ้โหเปิดเข้ากลางมาหม่งเคียวไปได้ แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เออเคียวไปโอ้โหแต่ยังได้อยู่อ้าว เตะออกข้างไปเลยครับผม หงุดหงิดหงุดหงิด โอเคเดี๋ยวเล่นสั้นไปครับ ทดเวลากี่นาทีวะเมื่อกี้ผมดูไม่ชัด แล้วจังหวะนี้บอลอยู่ที่แกเลต เบลอีกแล้วแล้วยิงลูกนี้โอ้โห โคตรเหนือ เรียบร้อยครับแกเลตเบล โอ้โหดูครับ มีการยกบอลแล้วก็บอลเล่ไปเลยครับลูกนี้ เหนือชั้นจริงๆครับ เวลาสามนาทีแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โห เอาเลยครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนแผนระบบใหม่นะครับผม โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับผมชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับคลิปนี้แม่ชื่นมื่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมผมฝากเพจไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพจ Bobby dot com นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปนะครับก็ฝากทุกคนนะครับไปช่วยกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับอนาคตอาจจะ มา stream Dream League แล้วก็เกมต่างๆเพิ่มเติมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ